สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องกัมพูชาพี่น้องชาวลาหูเลยครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้การสู้รบกันในประเทศพม่านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพพม่านะครับก็มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับวันนี้ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ กองกำลัง เค พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ร่วมกันสองกองกำลังนะครับเข้าโจมตี ทหารพม่านะครับก็ทำให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตสิบรายได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองกำลัง เค พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ร่วมกัน สองกองกำลังนะครับเข้าโจมตีทหารพม่านะครับในพื้นที่ชานเมืองกันนาลานะครับ กองทัพพม่าตั้งตัวไม่ทันนะครับก็ทำให้ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับโจมตีอย่างหนักนะครับก็ทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตคาที่สิบราย ได้รับบาดเจ็บสามรายนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับมากันกำลังพลมากกว่าทหารพม่านะครับทหารพม่า ต้องล่าถอยไปก่อนนะครับไม่สามารถที่จะเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ ในเมือง กันนาลาได้นะครับก็ทำให้ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับก็เข้าเขตพื้นที่นะครับที่มีการ สู้รบกันวันนี้นะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ ทราบจากสายข่าวนะครับว่าจะมีทหารพม่านะครับพยายามเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมือง กันนาลานะครับก็ทำให้ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับก็ไปหลัก ซุ่มโจมตี ขบวนของทหารพม่านะครับที่พยายามเดินเท้าเข้ามานะครับในพื้นที่ เมืองกันนาลานะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับมากันจำนวน คนมากกว่านะครับก็ทำให้ทหารพม่านะครับก็ต้องล่าถอยกลับไปนะครับ นี่ก็เป็นการสู้รบกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่ เมืองกานาลานะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค พี ดี เอฟ นะครับก็ปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างไรนะเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มาหลักซุ่มโจมตีทหารพม่านะครับที่พยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับที่ทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับร่วมกับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มี รายงานข่าวออกมาว่าทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับก็เตรียม ส่งกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็เข้าไปอย่างพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับนี้ก็เป็น รายงานข่าวล่าสุดนะครับความเคลื่อนไหวของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ วันนี้นะครับทางในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับก็ยังไม่มีกองกำลัง พี ดี เอฟ สักเท่าไหร่นะครับก็มีบ้างนะครับในพื้นที่รัฐกสิณนะครับก็ยัง ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับก็ยังไม่มีนะครับมีแค่ในพื้นที่รัฐกสิณ เพียงรัฐเดียวนะครับ วันนี้นะครับถ้ากองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่ รัฐฉานภาคเหนือและเข้าโจมตี กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ และจะโจมตีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยหรือไม่นะครับที่มีอยู่ใน พื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับก็มีอยู่หลายหมู่หลายกลุ่มนะครับกองทัพ พันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับเช่นกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ที เอ เอ นะครับ กองทัพอารากัน เอ เอ และ กองทัพแนวร่มประลอง ที เอ็น แอล เอ กองทัพ สานเหนือนะครับ เอส พี พี นี้ก็เป็น หลายหมู่หลายกลุ่มนะครับของกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับที่เคลื่อนไหวอยู่ ทางรัฐฉานภาคเหนือครับถ้ากองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับก็จะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ รอติดตามครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่กองกำลัง พี ดี เอฟ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับก็อาจจะมี การส่งกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเข้าไปอย่างพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับก็ จะเป็นยังไงต่อไปนะครับถ้ากองกำลัง พี ดี เอฟ เข้าไปในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สามกันต่อนะครับวันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ เกิดระเบิดขึ้นนะครับในพื้นที่ เขตรัฐมันตะเลนะครับตำบลลาหลานะครับ ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีการไปวางระเบิดนะครับหน้า ธนาคารเศรษฐกิจนะครับก็อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มาวางระเบิดที่หน้าธนาคารนะครับก็ทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตคาที่เจ็ดรายนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับเวลา แปดนาฬิกานะครับก็มีการเกิดระเบิดขึ้นสองครั้งนะครับหน้าธนาคารเศรษฐกิจ ของพม่านะครับก็ซึ่งเป็นธนาคารของทหารพม่านะครับเป็นเจ้าของนะครับก็เลยเกิดระเบิดขึ้นสองครั้งนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มาวางระเบิดไว้สองที่นะครับเกิดระเบิดขึ้นสองครั้งทหารพม่า ไล่เสียชีวิตเจ็ดรายนะครับไล่รับบาดเจ็บสี่รายครับพี่น้องครับนี้ก็เป็นการ โจมตีของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับโดยการมาวางระเบิดนะครับหน้าสำนักงาน ธนาคารและเศรษฐกิจของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เขตรัฐมันตะเลนะครับตำบลลาหลานะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มาด้วยกันสามคนนะครับขับรถจักรยานยนต์มาและมา จอดหน้าธนาคารนะครับและมาวางระเบิดเอาไว้สองจุดนะครับและมีการ กด ระเบิดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับก็ทำให้ทหารพม่านะครับที่เฝ้า ยามรักษาการอยู่หน้าธนาคารนะครับก็เสียชีวิตเจ็ดรายนะครับได้รับบาดเจ็บ สี่รายครับนี้ก็เป็นการโจมตีอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับของกองกำลัง พี ดี เอฟ ธนาคารเศรษฐกิจของพม่านะครับก็อยู่ที่ถนนสายที่แปดสิบสามนะครับก็อยู่ใน พื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มาวางระเบิดเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ หลังจากที่มีการวางระเบิด ถึงสองครั้งนะครับก็ทำให้ธนาคารแห่งนี้ถูกปิดลงนะครับและทหารพม่า ตำรวจพม่านะครับก็มีการเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ธนาคารเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะ รู้นะครับว่ากองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมาทางไหนนะครับและมาอย่างไงนะครับ ทหารพม่านะครับมีการปิดเส้นทางผ่านไปมาอย่างหน้าธนาคารนะครับ มีการตรวจค้นนะครับรถของพี่น้องชาวบ้านทุกคันนะครับที่ผ่านมาอย่างหน้าธนาคารนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็หนีไปอย่างลอยนวลครับพี่น้องครับกองทัพพม่าและตำรวจพม่าไม่สามารถที่จะ จับกลุ่มตัวได้นะครับก็หลังจากที่ก่อเหตุนะครับก็หนีไปทันทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ใน พื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับวันนี้ก็ทำผลงานอีกแล้วนะครับโดยการ วางระเบิดนะครับธนาคารของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองรัชชินนะครับก็มีการ เข้าโจมตีลานตรวจของตำรวจพม่านะครับลานที่สามศูนย์สี่นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองรัชชินนะครับ การโจมตีของกองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ นะครับก็ทำให้ทหารพม่านะครับเสียชีวิตสองนายได้รับบาดเจ็บห้านายครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองรัชชินนะครับก็มีการเข้าโจมตี ด่านตรวจของทหารพม่านะครับด่านที่สามศูนย์สี่นะครับก็ทำให้ทหารพม่าตั้งตัวไม่ทันนะครับเสียชีวิตสองรายได้รับบาดเจ็บห้ารายครับ ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองรัฐสินนะครับวันนี้ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะ โค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายให้หมดไปนะครับในพื้นที่เมืองรัฐสินนะครับ ในพื้นที่เมืองรัฐสินนะครับก็มีอยู่หลายเมืองนะครับที่มีกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองมินตัส เมืองตันตะลังนะครับและเมือง อื่นๆนะครับอีกหลายเมืองนะครับที่มีกองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และกองทัพแห่งชาติชินนะครับ ซี เอ็น เอ และ ซี เอ็น เอฟ นะครับก็ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองรัฐชินด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ มีกองกองกำลัง พี ดี เอฟ และ ซี ดี เอฟ นะครับและกองกำลัง แห่งชาติชิน ซี เอ็น เอฟ นะครับก็คอย สนับสนุนนะครับเรื่องอาวุธนะครับให้กับกองกำลัง ซี ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ นะครับนี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับของกองกำลังป้องกันประชาชนหรือว่า ซี ดี เอฟ และ กองทัพแห่งชาติซิน ซี เอ็น เอฟ นะครับวันนี้ก็มีการ ช่วยเหลือกันนะครับและโจมตีกองทัพพม่าและตำรวจพม่านะครับในพื้นที่ เมืองรัฐซินให้หมดไปครับพี่น้องครับนะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับวันนี้ทหารพม่าและตำรวจพม่านะครับก็มีการ มาอารักขารักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นนะครับในพื้นที่ ห้างใหญ่ของพม่านะครับในพื้นที่พาซ่านะครับมีการ ปกป้องอย่างเต็มที่นะครับจากทหารพม่าและตำรวจพม่านะครับ หลังจากนี้นะครับก็มี การออกมาประกาศแจ้งเตือนไปอย่างพี่น้องชาวบ้านนะครับโดยกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็กล่าวว่า ไม่ให้ไปสนับสนุนนะครับสินค้าของกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับที่วางจำหน่ายอยู่ใน ห้างพาซ่านะครับเป็นห้างใหญ่ของพม่านะครับในพื้นที่ นครย่างกุ้งครับวันนี้ก็ทำให้ ทหารพม่านั้นผวานะครับมีการมารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับก็รอบห้างใหญ่พาซ่านะครับก็เป็นห้างขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใน ใจกลางเมืองย่างกุ้งครับพี่น้องครับหลังจากได้มี การแจ้งเตือนของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับไม่ให้พี่น้องชาวบ้านนะครับไปสนับสนุนสินค้า ของกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับที่วางจำหน่ายอยู่ในห้าง พาซ่านะครับ หลังจากได้มีการแจ้งเตือนนะครับกองทัพพม่า เสริมกำลังและมารักษาความปลอดภัยอย่างเหนียวแน่นนะครับในพื้นที่ ห้างพาซ่าวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในเมืองหลวงของประเทศพม่านะครับนครย่างกุ้งนะครับก็มีการ มารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ ทหารพม่าและตำรวจพม่าวันนี้ครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ก็น่าติดตามอย่างมากครับพี่น้องครับ มีการสู้รบกันแทบทุกวันนะครับ ในพื้นที่เมืองต่างๆ และในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ วันนี้นะครับผมขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ